นี่ครับผมสวัสดีครับผม พบกับเรานะครับผมทางช่องพังอันดาพลายนพเก้านะครับผม วันนี้นะครับผมมาแอบดูพี่นพเก้านะครับผม อ่า หนึ่งในโอกาสนะครับ อ่าพาพี่นพเก้ามาปล่อยป่านะครับผม มาเดินเล่นชิวๆในป่า นะครับ นี่ก็ถึงเวลาที่เรามาดู เขานะครับผมช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับผม ดูครับพี่นพเก้าทำอะไรน้องแอบทำอะไร ครับผมเราก็พาพี่นพเก้ามาเล่นนะครับผม ดูครับ หนุ่มหล่อของเรานะครับ จะเล่นน้ำหรือเปล่าเนาะนี่ครับผม ผ่อนคลายคลายเครียดนะครับผม นี่นะครับ วันนี้ มาแอบดูหนุ่มหล่อของเรานะครับผมอยู่คนเดียวครับวันนี้อยู่คนเดียว นะครับ อ่า น้องวดากับคุณแม่อยู่ที่บ้านนะครับผม เด็กติดแม่อยู่ที่บ้านนะครับผมก็เลยพาพี่ชายมา เชือกเดียวนะครับ นี่กินหญ้าอย่างสบายใจเลยนะครับผมหนุ่มหล่อของเรา โอ้ นี่นะครับ ผ่อนคลายครับวันนี้วันผ่อนคลายนะครับผม ดูด้านหลังนี่เหมือนช้างป่าเลยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ช้างบ้านนะครับ แอบแอบแอบฟังพ่อควานพูดนะครับนี่ หันหน้ามางี้แอบแอบฟังนะครับผม เหมือนกับได้ยิน ได้ยินเสียงพ่อควานนะครับผม นี่ก็บรรยากาศฝั่งนู้นสูงๆเป็นไร่มัน ไร่มันไร่สับปะรด ฝั่งนี้ก็เป็นคลอง นี่นะครับพาหนุ่มหล่อเรามาปลดปล่อยหน่อย นะครับผมมาปลดปล่อย อ่าอยู่กับธรรมชาตินะครับผม ผ่อนคลายไม่ให้ เครียดนะครับผมอยู่ในบ้านอาจจะเครียดหน่อย ว่าช่วงนี้อารมณ์พี่เขานี่ เหมือนจะหงุดหงิด บ่อยนะครับหงุดหงิดบ่อยเราก็เลยพามา คลายเครียดซะหน่อย นะครับผม มาเดินเล่นในป่าคนเดียว เลือกกินหญ้าเลย เออเออเอาแล้วเอาแล้ว
ก็หนึ่ง
ฮะ
เชิงกันหนึ่ง
เออทางนี้
สุดในมาคิดผมก็
เอาแทงแล้ว
แล้ว
ไม่จะอ่ะพี่ทำไมกล้องเครื่องกันเลย
ทางไกลกับรับ
กันยังไง
ตอบครับ
อุ้ยเยี่ยวใส่น้ำอีกพี่น้องเก้าของเรา ทั้งเยี่ยวทั้งขี้ใส่น้ำอีกนะครับ วันนี้มาเล่นน้ำหน่อย เล่นน้ำคลองนะครับ
ยามมวย
เน่าหา
เน่าใส่นอนได้ครับ
อู้ได้ยินเสียงน้องอันดาร้องแต่ไกลเลย
ลองหาพี่นะครับผม
น้องอันดาร้องหาพี่ชายนะครับผม
ไหนรีบลุก
อุ้ยจ้าโอ้โหแทงดินแล้วครับ เออเรียกแล้วเออลงมาวะลงมาวะ <laughs> พี่น้องเก้าว่าลงมาวะ
ลงมาเป็นเพื่อนหน่อย
ใครไม่กล้าลงเลยครับช่วงนี้นะครับ ว่าพี่แก
แต่ไม่กล้าสู้กับท่านเนี่ย
พี่แกอารมณ์ช่วงนี้งุนงิดด้วยนะครับผม
จับแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วแทงแทงปลาไหลแล้วผม
แทงเอียนแล้ว แทงเอียนแล้ว
แทงเอียนแล้วนะครับผมแทงปลาไหลโชว์แล้วนะครับ สวยสุดเอาขี้ไอ
เอ้ย
ดูนะครับรู้ รู้ว่าพ่อควานหิวเอียนนะครับผมหิวปลาไหลครับผมแทงให้เลยนะครับผม
สงสัยจะหาอาหารกลางวันให้
สงสัยจะหาอาหารกลางวันให้พ่อควานนะครับผม
ว่ารู้เออ
ดูปีแกเฉย เจ้า
อีกครับลิง
ผ่อนคลายครับมาเล่นน้ำหน่อย เล่นขี้ต้มหน่อย นะครับผม ยุบ
อืม
หืม มันแก้อะไร
อยากให้สำเร็จ
ฮะ
อยาก
รู้เข้ามาอะไรหมดเลยเนาะ
อืม
สุดโซ่บ ดูนะครับพี่น้องก้าวของเรา หาเอียนหาปลาให้เราให้พี่ควานนะครับผม เล่นแบบบายใจเลยครับผม
ได้ไหมหนุ่มโลของเรา
ลุกได้ไหมเนาะ
เอาหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเลยสักที่ไหนไง
ดันโอ้ยพี่แก้อะไร
อืมในสัญชาตญาณ นี่ตัวเลย เยอะอยู่เลย
เริ่มก็มาวัน
อืม
ก็แม่ลองคิดก็คือเอฟโลกัน
ว่าเยอะสุดละ
นี่นะครับผม นี่ก็มีอะไรครับ
แต่อันนี้ก็คือเป็นละ
มาแอบดูพี่นพเก้านะครับผม มาปลดปล่อยหน่อยนะครับผม มาพี่นพเก้าช่วงนี้นะครับผม เหมือนจะห้าวมากเลยนะครับผมอารมณ์หงุดหงิดนะครับผม
พามาปล่อยพลัง
พามา แทงปลาไหลเล่นหน่อย นี่นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
นี่นะผม
เอ้ย เอ้ย
ตัวสุดพอดี
นี่นะครับหนึ่งของเรานะครับ มาเล่นสปาเล่นเล่นหน่อยครับผม เข้าสปานะครับผมอาบน้ำโคลนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างด้วยนะครับพ่อแม่ครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้เราด้วยนะครับผม
จับไปได้
นี่นะครับผม
ชวนเอา
สำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานและพี่ควานก็จะขอตัวแม่ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับผมพาพี่นพเก้ามาออก เล่นมาคลาย ความเครียดมาปลดปล่อยนะครับผม นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวแม่ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ